สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องปลายลำเพลิน offlcial นะคะ เฮ้ย คือเมื่อยแท้ คือเป็นตาเมื่อยแท้ล่ะ ตายละ หุยนี่ร้านประจำ อ้าวไอ้กูไปไสแล้ว อ้ายอ้ายไปไสแล้ว อุ้ยคนหนูขอโทษนะครับที่พูดไม่เพราะมันอาจจะหลุดปากไปนะ ป๊าดอ้ายคือข่อยคือไปไวแท้ เฮ้
ตาลูกสาวแม่ลูกสาว
เอา อ้ายลาไปไสแล้ว
แน่นอนเดี๋ยวว่า
อ้ายลาไปไสแล้ว
เอามาเหมาเลยมาเนี่ย
<laughs> ว่าบอกไป
ไป
เมา
พ่ออ้ายลาไปไสแล้ว
จักยางไปทั้งนั้นแล้ว
ไม่จักแล้วล่ะ
อ้ายเอก
บ่บ่บ่เห็น
อ้ายเอกรัตนบุรีไหม
บ่บ่เห็นเนี่ย
เอาเมื่อกี้ยังนั่งอยู่ถังอยู่เลย คือไปไว้แท้ คือยังไปไว้แท้
เอารถมาไปเห็นมันเลย
ไส คันสีดำเด้
รถเก๋ง ที่ดำเลยรถเก๋งเปิดประตูนะ ดำ
รถเก๋งสีดำเด้
กับเก๋งที่ดำยงค่ะ
บ้าสิเข้ามาได้จั่งใด
ไป จอดเลี่ยงกันอยู่ได้หรอ
บ่เห็น มีแต่สีขาว บ่แม่นไปแล้วบ่
เออ
อืม
ไม่จักแล้วล่ะ
โอ้
แต่ผมผมเอาปิ้งปลาเข็งนะ
อันนี้ อันนี้ร้านเก่าหรือว่า
ร้านเก่านี้ถึงเขาปิ้งกบแม้นอยู่เที่ยวนั่งอยู่ข้างรถ
แม่นบ่ แม่นติ อยากกินแตงโมแหม
อยู่ศรีสะ อยู่ศรีสะเกษเที่ยวนั่งอยู่ข้างรถบัส
พ่อ อยากกินแตงโม
หมดนี้เลยแล้ว
ตาแซ่บ
รถเก๋ง
โอ้โห
ขาดขาดแต่ทำทัวร์เนาะ
โอ้ยเนาะมีตำบักทั่วก็ได้แซ่บเนาะ ถ้าไปกินข้าวแซ่บต้องมีตำบักทั่ว
โอ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวยังไม่ปิดปิดยังวะเนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยว
เป็นรอยยัง พวงมาลัย
ลอยพวงมาลัย
ลูกสาวอีพ่อ
โอ้ยเมื่อยปวด
จกเขาไปไป
ปวดแขนเบิด
เขาถึงเห็นไปจกเขาเลย ฮะ
วันนี้ไปเจอกันที่ไหนครับพ่อ
อุทุมพร
ศรีสะเกษ
ชุมพรศรีสะเกษ
ศรีเกษ
ศรีสะเกษบ้านหยังน่ะ
บัตร บัตรจาน
ฮะ
มันบอกฮะมันโอเค
โคกจานบ่ หม้องเก่าติ
อืม
หม้องเก่าอีกแล้ว
อะไรนี่
ก็รออาบนงอาบน้ำนะคะ
อ่ะไม่ต้องว่า
อีสิริกันตัวอันอ้อมบ้านอยู่ สิริไหม
อืม
ไอ้ข่อยย่างไปไวไวเนาะ
ซ้าย
ไปแล้วไปแล้ว มื้อมื้ออื่นไปบ่นี่
ไปถ่ายคลิปไอ้แซมแป๊บเดียวแหมหายเลย
โอ้ผมไม่ได้ไปหรอกไกล
เอ้ยมันไกลเนาะ
ขาย
ว่าสิมาถ่ายคลิปเล่นกับเพิ่นแหม
อ๋อ
ไปจ่อย
ไปไม่ได้หรอกผมที่ไปได้อัน
พ่อใหญ่
ศุกร์เสาร์ อันใกล้บ้านยังอัน ไปขายได้กันไปสั่น
ได้เป็นปลาก็จะไปกินกันเนี่ยไม่เกี่ยว
เดี๋ยวผมจะเอาแหนม
อยากกินผลไม้อะ
อ่าใส่ถุงเลยอ้าว อันนี้แหนมมันนะครับแหนม
ถ้าเรากินเขาก็มีแต่
ขโมย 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 พ่อขโมย
กระดาษไหม
พ่อขโมย
เอ้ยเอามาเอามาขโมยมาจากเลยนะ
อ้าว อ้าว
พ่อพ่อเลยพ่อหน้าใจให้
เอา
หนูกำลังแกะอยู่พ่อ
เอา คือเป็นจั่งซั้น
เอาเลยพ่อเลยหนูกำลังแกะแล้วแล้วพ่อ
เอาจากไหมเอาจากไหม
เอาแกะอีหลีนี่
เดี๋ยวเนาะ
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวนะ
พ่อคือเอาหน่อยแทนพ่อ แล้วมาคือเอาหน่อยแทนพ่อนะเอาอีกพ่อเอาอีก
โอ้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 ย
เอาอีกหนูสิอันแกะยายให้นี่พ่อ
มันเป็นจั่งใดฮึ
แกะบ่
มันเป็นจั่งใดฮึ
แกะบ่แบ่งเราแบ่งเดี๋ยวนึงนี่
บ่ มันเป็นจั่งใด
เดี๋ยวก็ได้แกะคือเก่าหรอ
มันเป็นจั่งใด
โอ้ย เอาสิซุ่มครับซุ่มแน่ คือซุ่มในคือใส่หูดังแนว
<laughs> เอ้า
พ่อมีน้ำเปล่า
โอ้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 
เพิ่นเอาหมดแล้วติอันนี้
บ่ทันเอาเนี่ย
เด้ ที่มันวางคู่ขวางอยู่
ไอเดนยกจาง
ขายจังไดครับ
ยกให้ยัง แหม
ให้ทายเขาจะทำอะไรอีกแล้วเราเราไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีเสื้อสีแดงๆอยู่ตรงกลาง
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้อะ
ก็เก๋ดี บางทีอีพ่อ
ถ่ายความเหยอตัวเอง
โอ้พ่ออยากกินข้าวไหมลูก โอ้เงินก็คือบ่มีเหรอฮะ
เออบ่ปลาเข็ง
โอ้เฮ็ดจังไดเนาะ
เอาไหม
ไอ้มีน้ำเปล่าวะ
เอาไหม
ฮะ
เอาไหม
โอ้จัดการเลยเนาะโอเคโอเคตามนั้นตามนั้น เดี๋ยวๆอืม
เราบ่เคยบายปลาเข็งเราก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
เดี๋ยวให้เพิ่นก่อนเนาะ
เอาไหม
เดี๋ยวจะเอาอยู่ เดี๋ยวเพิ่นเอาก่อนเจ้าของเอาทีหลังก็ได้ อืมอย่าเฝ้าเอาอะไรไหม
อันอันนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะเอาจัก
ไม่อยาก
พ่อคือหายล่ะ
เอาจักเอาจักห้าสิบเนาะ
พ่อคือหายล่ะ
บ่ให้พ่อบ่ได้ให้ไก่เพิ่นเอาก่อนเฮาจะเอาทีหลัง อืมเฮาสิไปญาติเพิ่นเอาบ่ได้มันต้องเอาไผเอามัน
ว่า
อืม
โอ้ขอโทษค่ะ
จ๋า หือ
ไปเนี่ยที่เขาคน
บ่หิวอะพ่อ
นั่นเห็นบ่เพิ่นเลี้ยงคิวอยู่นั่นเฮาสิไปญาติเพิ่นเอาก่อนบ่ได้ดิเพิ่นตับเฮาเลยเด้เนี่ยเออเฮาต้องใจเย็นๆค่อยเอาไหม
อยากกินผลไม้มันไม่มีขายอ่ะ
อืม
แล้วยังเป็นหยังเนาะแม่ยายสิริตัว หลงทางเขาป่า
อันนี้สี่สิบครับเขาจะสามถุง
เลี้ยวซ้ายว่าผู้หนึงว่าเตี้ยบอกเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายว่าเดี๋ยวอยู่มาบอกเลี้ยวขวาอีกแล้ว
เอาเขาจะ
น้ำเปล่าใน
เขาสามถุงเลยครับ
กำลังสิลงไฮหน้าว่าเด็ นี่เสร็จแล้ว
ว้าวโอ้โหนอนนอนนอนโอ้โห โอ้เงินหอนหอนหอน
พ่อเบิ่ง
โอ้ยปิ้งปลาเค็งเลยจะมันโอ้ยพอคือว่าปิ้งไว้ตะพูน
พ่อจังไหนนะ จังไหนนะเมื่อกี้นะ
เอาน้ำน้ำจักสองขวดนี่ครับ
เออ อืม เราสูงนะ เราฝากแม่ไว้ ตอนหัวค่ำนะ ผู้ผู้ใด
โอ้ยคุณ
ผู้ไกล
บ๊ายบายนะพี่อังเปา อุ้ยอาบค่ะ
ผู้ไกลถึงแล้ว เสิร์ฟนะ
เอาเขาเอาเขาสามถุง กับน้ำสองขวด
แม่ครัวก็ก็จัก
เอาอยู่ใส่อยู่ใส่มาดิ
จักแล้วเขาทำนะบ่ฮู้ละ
เอาโอ้แสดงว่าไปนั่นแล้วครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะจ้าพ่อ
ไปน้องไปไปกินข้าวน้องพ่อ
เดี๋ยวลาไป
เอาน้ำสองขวด
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามให้ช่องน้องปายลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
เอาหมดแล้วนะคะย่างไปก่อน
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ